สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับในช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 กันยายนนะครับ 2568 นะ สีวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกที่ทุกที่เกิด อย่าลืมกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ คนที่ชอบก็นำไปใช้นะไม่ชอบก็เลื่อนกันไปนะครับเอามาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับเก็บเลยครับเก็บเลยครับมานี่ นะครับเก็บไปนะเดี๋ยวขอทำงานไปด้วยดีกว่า เอา โอเคนะครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับ ได้เงินได้ชีวิตกันนะครับได้รับเงินนะ